มีลูกชายบรรเจิดแบบนี้แล้วนะ
ทำไม
แล้วทำไมไม่ถามว่าเฮ้ยไอ้ยิ้มเองมีวิธีอะไรบ้างไหมวะที่เอาตะไคร่มันออกจากพื้นเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะลื่นล้มหัวแตกเลยแป้งเย็นกลิ่นมาดามจริงๆแล้วที่พูดมาทั้งหมดอ่ะแกหลอกพ่อ
ถ้าไอ้นี่มันขาวจั๊วะนะของมึงอะถึงกระดูก
อ่ะ สวัสดีคนที่สวัสดีเลยสวัสดีเอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีก่อนละ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel เมื่อวาน
เมื่อวานใช่เมื่อวานเป็นวันก่อนวันนี้ไงใช่
ที่24 ชั่วโมงอะ
ใช่
ย้อนกลับไปอะ
ถ้าเรียกก่อนจากเมื่อวานนั้นเขาเรียกมาเรื่องมารู้มาเละ
แล้ว เราย้อนกลับไปเมื่อวานวะ
ย้อนไปทำอะไรอะ
ที่พ่อกับแม่ทำอะไรห่น้าบ้าน
ใช นี่ไงมันเป็นเรื่องของวันนี้ไงตัวที่แบบว่าเมื่อวานอะเราขับรถกลับเข้ามาใช่ไหมนี่เลยอันนี้เลย
บ้านแดง
กูนึกว่าพ่อกับแม่แทงกันตายเลือดเกลือนเลยไม่ใช่เลือดจริงๆแล้วมันคือปูนแดงถามอะทำอะไรอะอ๋อล้างตะไคร่ไงโอ้โห
เฮ้ย
สูตรไหนวะ
ปูนแดงล้างตะไคร่ได้เหรอ
ก็นั่นน่ะสิมันออกที่ไหนแล้วนะยังเขียวปื้ออยู่เลย
พาไปดู
เปลืองชิบหายเลย
ย้อนภาพกลับไปให้ทุกคนได้ดูก่อนตอนที่พ่อกับแม่เขาทำกัน
น่ะโรยกันอยู่น่ะแล้วเดี๋ยวไปดูผลงานกันไปเดี๋ยวเราไปถ่ายดูผลงานกันแล้วเดี๋ยวเรามาตรงนี้มานี่ยังไม่ตื่นนะนี่เดี๋ยวถ้าตื่นมาเนี่ยต้องปรับทัศนคติเลยนะว่าโอ้โหมีลูกชายบรรเจิดแบบนี้แล้วนะ
เป็นยังไง ไปดูกันเลย ต้องบอก ทำไม
แล้วทำไมไม่ถามว่าเฮ้ยไอ้ยิ้มเองมีวิธีอะไรบ้างไหมวะที่เอาตะไคร่มันออกจากพื้นเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะลื่นล้มหัวแตกเลยไม่ถามดูทีเนี่ย
ไม่ถาม
ไอ้เหี้ยจากเขียวกลายเป็นพื้นแดงเลย หนักเลยทีนี้
นี่
เนื้อเนี่ย
แดงๆเฮ้ยแต่ว่ามันก็สากมากขึ้นเมื่อวานน่าจะลื่นมากเลยเนี่ยดูทร่งเนี่ยแต่ตอนนี้ก็คือแดงแดงแดง
นักนิดนึง ใช นี่ แดะเลอะใหญ่เลยทีนี้
แดงแดงเขียวเขียว
ใช่แล้ว
หนำซ้ำตรงนี้ไม่เท่าไหร่ตรงนู้นศาลพระภูมิ
นู่น
ไหน
ไม่ออกเลย
ไม่ออกเลยเห็นไหม
พี่ชาติเมื่อวานอยู่บ้านนะเห็นเปล่า
เฮ้ย พม่าที่ไหนมากินหมากที่บ้านวะ
จะตบอยู่แล้วเนี่ยดูดิ
ทำไมบ้วนหมากไม่เป็นที่เป็นทาง
ตะไคร่แบบเหนียวเหนียวเลยอ่ะเนี่ย
ลื่นมาก
โอ้ยเฮียลื่น
ลื่นแวดเลยอ่ะ
อันนี้
ดูนี่
เนี่ย
พี่ชาติลองเดินดิ
แต่ถ้าเป็นตีนสดไม่เท่าไหร่ถ้าเป็นรองเท้าแม่งโคตรลื่น
ใช่
อันนี้มันเหนียวเพราะว่าอะไรวะพื้นรองเท้าอินเดียมันดี อันนี้ซื้อมาจากอินเดีย
นี่ดูเนี่ยดูไว้
เนี่ยก็คือแดงๆที่แม่ถูเมื่อวาน
นี่คือสูตรโบราณของเขาเอาปูนแดงโรยใครมีวิธีบ้างแต่พี่ยิ้มมีวิธีเชื่อไหมว่าแค่แป้งเย็นยี่ห้อหนึ่งก็ทำเอามาโรยเนี่ย15 นาทีขาวจั๊วะ
แป้งเย็นอะไรจะมาโรยออกจะบ้าเหรอ
ไปดูแล้วเดี๋ยวเอาไปอวดเขาแล้วเดี๋ยวเขาจะต้องอึ้งเรียกว่าไอ้วันเจิดเดี๋ยวทำให้ดูวันนี้ตามมา
นี่เรียน ส่งเรียนเป็นล้านๆไม่รู้จักถาม
ส่งเรียนในเงินหมดเป็นล้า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 น ไม่ถามลูก ปวดใจจริงๆเลยคงใส่กลัวเขินไงเขิน นี่เห็นไหม ตานี่เห็นไหมแป้งเย็นกลิ่นมาดาม มาดามหอมชื่นใจไม่ใช่
เฮ้ย
จริงๆแล้วที่พูดมาทั้งหมดอ่ะแกหลอกพ่อ
หลอกเหรอ
แป้งเหี้ยอะไรไปโรยแล้วหลุดเราไม่มี นี่พี่ยิ้มไปได้ผงนี่มาเว้ย นี่เขาบอกว่ามันเป็นผงวิเศษอะโรยเฉยๆไม่ต้องขัด15 นาทีขาวจั๊วะนี่พี่ยิ้มลองแล้วถึงได้เอามาโม้ให้ทุกคนได้ดูนี่ดูดิ นี่
ตอนแรกมันเป็นยังไงอะ
เป็นอย่างนี้
อ๋อตอนแรกเป็นเขียวๆตอนนี้เป็นอย่างนี้อ๋อคือมันออกไปเลย
นี่เป็นอย่างนี้เลย ใช่ ไม่ต้องขัด
นี่สปอนเซอร์ป่ะเนี่ยคืออะไรเนี่ย
ไม่ กูซื้อมาใช้เองไม่ใช่ถูกนะซองละ300นะ
ซอง300เหรอ
อารมณ์เหมือนเป็ดไหม
ไหนโชว์ดิโชว์หน่อยไหนๆก็ได้ไหนละคำผงขจัดตะไคร่น้ำอ่ะ
แป้ง
ถูกต้อง
แต่ต้องบอกว่าแป้งมาดามหอมที่ใจเนี่ยหอมเย็นมากเลยนะ
ทอด
ถูก
แต่ว่าตัวจะแกล้งพ่อเฉยๆนะคะทุกคน
หลอกให้เขาอึ้งว่า
หลอกเฉยว่ามันเฮ้ยใช้ได้เหรอ
มันใช้ได้จริงเห
แต่มัน
ใช่
รอวะ
ใช้ไม่ได้มันคนละไอ้นี่กันนะทุกคนนี่คือแกล้งเด้อ
แกล้ง
อย่าไปเข้าใจผิดนะ
แต่ว่าถ้าใครอยากจะซื้อเดี๋ยวพี่ยิ้มซื้อมาโอ้เฮียพี่ชาติมันไม่เข้า
อ้าวทำไมอ่ะ
เล็กเกิน
มันก็เอาไม้เขี่ยนี่เอา
ผมว่ามันโซดาไฟว่ะ
มันแน่นเกินไปมันมีกลิ่นออกมาไหม
ไม่มี
มันไม่มีกลิ่น
นี่
ทำไมเราไม่ใช้โซดาไฟไปเลย
ไม่ได้
ไม่ออก
โซดาไฟอย่างเดียวมัน
มันก็ไม่ออกนะ
แรงเกินมันแรงเกินไป เป็ดออกนะ
ไม่ออก
เป็ดออก
เอามาเทียบกันได้เลย
เหรอ
จริง
เอาไหมเราเอา
ได้งั้นเดี๋ยว
ท้าไหมล่ะ
หลายๆอันหลาย
เอากราฟมาใส่เดี๋ยวเอาผลิตภัณฑ์ขัดห้องน้ำมา
เออ
เชื่อไหมเผลอเทไม่ออกรูนี่หรอกเพราะว่าอันนี้มันเป็นปึก
ไหน
ๆ
A few minutes later.
นี่กันเขาฟ้องเอา <laughs> จริงๆยืมแค่กระปุกเขามาใส่เฉยหลอกพ่อเดี๋ยวเอาไปโรยไหมเฮ้ยไม่ได้ เดี๋ยวรอพ่อแล้วเดี๋ยวไปโรยให้เขาดูเลยให้เขาเห็นต่อหน้าต่อตาถ้าไปโรยไว้เดี๋ยวเขาไม่เชื่อแต่เขาหาว่าเราไปขัดไว้คนเงี้ยเขาเชื่ออะไรยากโอเคไปรอครับผม นี่ ลาดเข้าไป ลาดเข้าไป
ยิ่งลาดมันก็ยิ่งลื่นนะตัว
ถูกต้อง
ลาดเลยเหรอ
ใช่นี่ดูนี่ ทำอะไร เฮียเลย
เอา เป็นไรเอฟเป็นไร ฮะ
โอ้ย
ไอ้สัตว์
ดีหัวไม่โขก ดีหัวไม่โขก นี่จะโม้ให้ฟังอยู่โอ้ยไอ้เหี้ย
พ่อเคยลื่นไหม เคยลื่นไหม
โอ้ย ตูดเขียววะ
เขียวดิ
นี่เมื่อวานเห็นยิ้มเห็นนะว่าพ่อแอบล้างอยู่ใช้ปูนแดงใช่ไหมโบราณพ่อไม่รู้เลยว่าแป้งเนี่ยมันก็ทำความสะอาดพ่อไม่ต้องขัดเลยด้วยเมื่อวานผมเห็นนะผมดูกล้องวงจรปิดตั้งแต่ 4:30 6:00พ่อยังขวาดไม่เสร็จเลยนี่ แป้งมหัศจรรย์ของผม
แป้งอะไร
แป้งเย็นไง แค่โรยเนี่ยแล้วพ่อไม่ต้องขวาดเลย15 นาทีมาเอาน้ำสาดขาวกู้
เฮ้ยสัตว์ถ้าไอ้นี่มันขาวจั๊วนะ
อ่ะ
ของมึงอะถึงกระดูกเนี่ย
เดี๋ยวดู
ไม่มีอะมันไม่มีอะ
นี่ ดูเลย
ระวังเข้าปากเข้าตานะ
ดูเลยเดี๋ยวจะหาว่าโม้
พ่อดูเลย ทำไมพ่อไม่ถามไอ้บันเจิด
ถามนี่ว่าหลังอะถามรู้เปล่าจะทำอะไรอะนี่พ่ออย่าไปหยิบไม้กวาดมาให้ยิ้มเห็นนะ นี่แค่นี้นี่15 นาทีเท่านั้น
แป้งจริงเหรอ
แป้งจริงๆใช่
ฮะ
กระ
แป้งจริงๆไง
ป๋องแป้งอะพ่อ
ก็กระป๋องแป้งแต่นี่ก็คือมึงอย่าบอกกู
ว่า
ก็กูรู้
คืออะไร
แต่กูเกลียดซื้อ
คืออะไร
อะไรพ่อ
ปูนขาว
ไม่ใช่
ไอ้สัตว์เอาแหละเอาแหละ มึงอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปูนขาว
ไม่ใช่ปูนขาวพ่อโอ้เดี๋ยว
โจ เห็นไหมลื่นเห็นไหมลื่น
ลืม เฮ้ยพ่ออย่าไปชิม เหมือนอะไร
ดู
กูรู้
คืออะไร
รู้
แบกกี้โซดา
ไม่ใช่
ไอ้สัตว์กูรู้หมดแหละไอ้เย็บ
ไม่ใช่ไม่ใช่
กูว่าเกิดก่อนมึงไอ้เย็บ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มึงตอนแหลเก่ง
ไม่ใช่
ไอ้สัตว์
ไม่ใช่ไม่ใช่
กินไม่ได้นะดม
รู้
ล้างมือนะพ่อ
คืออะไรคืออะไร
แต่ที่รู้คือว่าออกหมดจดเดี๋ยวพ่อดูเลย
เฮ้ยแต่กลิ่นมัน อ๋อ
คืออะไรคืออะไร
เออใช่
อะไรอะไร
ใช่
อะไรอะไรอะไร
ถ้ากินไอ้อีกนี่อย่างเพราะเคยใช้
คืออะไร
โซดาไฟ
โซดาไฟปน
ป่น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คุณมีเวลาอีก1 นาที
ไม่ต้องถู ไม่ต้องถูนะพ่อ
ไม่ต้องใช้แปรงขัดเลยเหรอ
อย่านะอย่า
กินใช่ป่ะคิดว่าใช่ป่ะโซดาไฟป่น
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวพ่อดูนะ15 นาทีเท่านั้นแปรงเนี้ยมันจะสะอาดจั่วเลยถามนี่ถามหรือว่า
แล้วมันมูลค่าเท่าไหร่อ่ะ
แป้งนี่แหละ
ไอ้สัตว์เย็บเมื่อกี้นี่มึงยังไม่ทันอะไรนะมึงตอแหลกูนะกำตลอดดีนะที่กูบอกว่าผีบ้านผีเรือนบอกว่าอย่าเพิ่งไปเอามันถึงเจ็บ
โอ้
ไอ้สัตว์
ดูเลยนับเวลา15 นาทีเดี๋ยวมาดูกัน
อ่ะ
นี่5 โมงของพ่อนี่ล่อไปเท่าไหร่ออกไหมปูนแดงพ่อออกไหม
แล้วหมดยัง
นี่ ของปูนแดงพ่อหมดออก
ยังไม่หมดแม่เขารีบเขาบอกว่าหมามันเดินเลอะไอ้เต็มบ้าน
ไม่แล้วมันออกไหมปูนแดงอ่ะ
ก็เดี๋ยวมันจะออก
เดี๋ยวจะออกเดี๋ยวจะออก
พอดีไปทำมันก่อนมันก็เลยไม่ออก
พอ กำลังจะออกฤทธิ์ล้างซะแล้ว
เห็นไหมล่ะก็ถึงได้บอกไงพ่อถ้าเกิดไม่กลัวหมาเดินเต็มบ้านอ่ะออกไปแล้ว
จริงเหรอ
แหม
โอ้โห
ยิ้ม
ทิ้งไว้2 ชั่วโมงเนี่ยนะแล้วมันจะออกฤทธิ์เมื่อไหร่
พ่อต้องใช้เวลาหน่อยประมาณสักเที่ยงคืนแม่
กลัวหมาเลียหมดเลยเช้ามาโอ้โห
แม่ก็บอกว่าหมาเต็มบ้านแล้ว
โถ นี่เห็นไหมเนี่ยเริ่มแล้วเห็นไหมเนี่ยดู
เริ่มขาวแล้ว
นี่ไม่อยากจะโม้เยอะนะ
เริ่มขาวเริ่มหลุดแล้ว
จริงแค่แป้งเย็นที่พ่อใช้เป็นประจำเนี่ยบอกเลยเนี่ยที่พ่อทาตัวเนี่ยความเย็นเนี่ยคือตะไคร่มันไม่ถูกกับความเย็นพ่อ
เยี่ยม เยี่ยม
อ้าว
มึงอย่าตอแหลให้มากไอ้สัตว์
ทุกคนพ่อไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
มึงนี่นะยิ่งแก่ตัวนะกูว่ามันยิ่งตอแหลนะ
ปวดคอเลย ทำไมพ่อไม่เชื่อ ก็เทจากกระป๋องแป้งเห็นไหมตางูก็ใช้ได้นะไม่เอาตางูเอาตางูเอามองระยะมา
นั่นแหละ แล้วเดี๋ยวถ้ากูไปซื้อที่ร้านมาตางูถ้ากูมาเทอ่ะแล้วมันไม่มีประสิทธิภาพอ่ะ
อะโถเชื่อสิเชื่อสิ
ไอเนี่ย
เชื่อสิ
พอนึกไม่ออกแต่มันก็ใกล้เคียงกับพวกโซดาไฟเนี่ย
คืออะไร คืออะไร
กลิ่นมันขึ้นแล้ว
ไหน
กลิ่นมันขึ้นแล้ว
กินอะไร
สไตล์พวกไฮโต้
นี่
วิสตอง
ไฮเตอร์ด้วย
ซอง
วิตองด้วย
ซองคืออะไรวะ
วิซอไม่ใช่
ทาแก้หวัดไม่ใช่เหรอวิกซอเนี่ยพ่อ
ไม่ใช่นี่แหละเนี่ยใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
ตัวตะกลิ่นมันเป็นไอ้นี่ว่ะ
ใช่แล้ว
อะไรอะ
กลิ่นมันเป็นไฮเตอร์กลิ่นคอรีนว่ะ หรือว่ามันเป็นคอรีนวะตัวมันดมเนี่ยมันมากับลมอ่ะ มันเป็นกลิ่นคลอรีนเว้ยเพราะว่าคลอรีนอ่ะมันทำให้ตะไคร่ไม่ขึ้นหรืออาจจะเป็นคลอรีนเข้มข้นวะ
อาจจะใช่
เออกลิ่นคลอรีนเลยว่ะ
คล้าย
ใช่ไหม
คล้ายๆ
กลิ่นเหมือนไฮเตอร์ฟอกขาวเลยอะ
มันจะออกสไตล์นั้นน่ะหมดเลยอ่ะเนี่ยก็คือไอไฮเตอร์ไอวิกซองอะไรนั่นแหละ
นี่
น้ำยาฟอกเสื้อผ้าสีขาวอะ
ทำไม หรือว่าช่วยได้ไหมเราลองมาดูกันว่าตะไคร่มันแพ้พวกนี้หรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้นะ
มันแพ้แต่มันแพงไอ้สัตว์มึงรู้ไหม
ฮะ
<laughs> ที่เขาไปเอาที่พ่อไปเอาปูนขาวเพราะว่าปูนขาวมันถูกหน่อย
ไม่เหรอ
แต่ปูนขาวไม่มีกูก็เลยเล่นปูนแดงมัน
แต่อันนี้เราคือแป้งเย็นนะพ่อ
เออ
ละ20
ใช่ เนี่ยดู
เอาที่เธอสบายใจ
นี่ดู นี่ไง เนี่ยมันเขียนผงขจัดตะไคร่น้ำ
ราคา
300 บาท
นวัตกรรมของไอ้บรรเจิด
นี่เห็นไหม120 กรัม300 บาทนี่ทำไมฉลาดนะโธ่พ่อ โดนไปแล้วพ่อ
เดี๋ยวไปแล้ว
โธ่นี่นี่เห็นไหม
เดี๋ยวพ่อดูประสิทธิภาพ
นี่ดู ดู
ซื้อเวลา
ใช่พ่อทำ3 ชั่วโมงหมดไปเท่าไหร่
ใช่
ไม่เอาเวลาไปทำอย่างอื่น
นี่
ของพ่ออะลาดไปนึกว่าพม่าเดินผ่านบ้านให้แดงไม่หมดเลยปูนอะ
นึกว่าบ้านอยู่
นี่นะเมื่อวานนี่นะ
ทำไม
ถ้าแม่เขาไม่กลัวว่าขาหมาเต็มบ้านนะโอ้โหวอก
โอ้โหวอกเลย
ตอนนี้วอกไปแล
วอ้กเลย
ว
หมดนอกจากจะเป็นตะไคร่แล้วยังตีนแดงอีกเวลาเดินสรุปแล้วรู้ยังพ่อรู้ยังว่าคืออะไร
เฮ้ยแต่เขาไม่บอกมานะว่ามันคืออะไรแ
เขาไม่บอกส่วนผสม
ส่วนผสมอะไรบ้าง
ต่สิ่งที่วินิจฉัยได้คือกลิ่นมันอะคือกลิ่นไฮเตอร์
กลิ่นคลอรีน กลิ่นคลอรีนไฮเตอร์
กลิ่นไฮเตอร์เลย
ใช่กลิ่นมันอ่ะก็คือไอ้น้ำยาล้างพื้นนี่แหละ เนี่ยแล้วคราวนี้มันมาสกัดเป็นผงแต่ถ้าจริงๆอ่ะปูนอ่ะช่วยได้เยอะเลย
โซดาไฟ
เหรอ
จริง
พ่อเรือเยอะจังวะ
ปูนขาวนะ
ยิ้ม
ทำไมพ่อเรือเยอะจังวะ
ถ้าอะไรที่ประหยัดและได้คุณภาพ มึงถาม <laughs> มึง
พ่อรู้ทุกอย่าง
ถามนะ
ปูนขาวกี่บาทไอ้ปูนแดงกี่บาทพ่อที่พ่อซื้อมา
ก็ถ้าขนาดนี้แล้วก็ไม่เกิน30 บาท
โอ้ยของถูกก็ดีไม่มีหรอกในโลกเนี้ย
เอ้ยที่ไหนมีขายเนี่ย
นี่โทร300ดู
ตาม
ได้แค่หน้าศาลด้วยโธ่
ความรู้สึกปูนแดงพ่อเวลาเรากินเนี่ยปากเราจะหนืดๆมันมีโอกาสทำให้ปูนมันหนืดได้เหมือนกันนะ
อ่ะ เออ
พี่ลองดูสิ
<laughs> มึงเป็นเซลล์ขายเหรอ
พี่ลองดูนี่ไหม
ไอ้สัตว์ มึงนี่ขายเป็นเซลล์เลย
เพื่อจะหนืด เพื่อจะหนืด
แหมก็จะมา
เฮ้ยยิ้มขจัดคราบได้เหรอ
ใช่
พ่อยืนนิ่งๆเอาตรงไหนก่อนดิ นี่ดีกว่า
เหี้ยเข้าตายังแสบเลยเมื่อกี้
โอ้ย ข่าวเลยตอนนี้เอาตัวจะแล้วเหรอ
ไม่ได้
นี่นะคะทุกคนก่
เปิดมาเลยสิลูก
อนที่พี่ยิ้มจะสาดนะคะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคราบตะไคร่จะหลุดออกไปจริงหรือเปล่ากับ300พี่ยิ้มมาดูกันเลย
เร็วไปหน่อย
ดูพ่อดู
พร้อมยัง
โห กลิ่นไฮเตอร์คอลีนเลยพี่
กิน ชัดเลยอ่ะ
มาดูดิมาดูดิ
กินไฮเตอร์ไม่ได้กินคอลีน
โอ้
ใช่ไหมใช่ไหม
นั่นแหละ
กินน้ำยาฟอกขาว
ใช่ใช่ใช่
กับคลอรีนผสมกัน
ชัดเลย
ใช่ ก็คือ
พวกใช้ตามสระน้ำอ่ะ
เออ
สระว่ายน้ำจะมีกลิ่นนี้เลย
นี่เลยกลิ่นนี้เลยเออ
เอาเลย
มาดูดิบอกเลยนะครับว่าป๋องเดียวรู้เรื่อง
แล้วอย่าเข้าไปใกล้มันมาก
ทำไมอ่ะกลัวเปียกเหรอ
ไม่ได้กลัวเปียกเดี๋ยวมันตะปุ่มตะป่ำมันขึ้น
อ๋อ โอ้โหพ่อ
อ้วกสักทีเถอะ
เออรอนานแล้วเนี่ย
ป๋องเดียวรู้เรื่อง
เอามา
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่
ป๋องเดียวรู้เรื่อง
รู้ไหม
รู้เรื่อง
น่าจะยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
อีแป้งไอ้
ลื่นลื่น
ลากมันเหี้ยอะไรล่ะ
รองเท้ากินคนรองเท้ากินคน รองเท้ากินคน้
โอ ยยิ้มมึง
เปิดน้ำมาเปิดน้ำมา
ลื่นลื่นลื่น
ไม่มีปั๊มว่ะไม่ใช่ยัง
ไม่ใช่ไม่เป็นไรปั๊มไอ้นั่นพังนี่พ่อมาดูใกล้ๆนี่
นี่อุ้ยพ่อออกหมดเลยอะ
พอดูใกล้เร็ว
พ่อดูนะ โอ้โหดูดิ
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
ไม่แต่ไข้หลุดจริง
หลุดหมดเลยไม่ต้องขัด
อันนี้เหมือนเราเอาถ้าเราลองไม้กวาดรูปๆหน่อยได้ไหม
ได้
อยากเห็นอยากเห็น
เอารูปหน่อยรูปหน่อยรูปหน่อย
นี่ดูดิไอ้ตรงที่ผมรูดเห็นป่ะเป็นรอยไม้กวาดเลยเห็นป่ะ
นี่
ไหนๆรูดให้หมดรูดให้หมดรูดให้หมดเพราะว่าพ่อจะ
เฮ้ย
พอก่อนพอก่อนน้ำพอก่อนน้ำพอก่อน
เพราะว่าบ้านเรามันคนโง่ๆเยอะ
เป็นไง
เอาถูถูถูพี่ชาติ
ถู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 
อุ้ย
ไอ้ตรงที่ไม่โดนนี่ลื่นชัดเลย
ทำไมมันลื่นวะ
เฮ้ย
นี่ถ้าเกิด
โอ้โห
โอ้โห ขาวขึ้นขาวขึ้น
นี่ เป็นไงพ่อดิปูนแดงพ่อสู้ผมไม่ได้หรอก
นี่ไม่ได้ออกแรงเลยเนี่ย
กู
สู้
ก็ไม่ได้ว่าปูนแดงกูสู้มึงไม่ได้ไอ้ได้เนี่ย
เฮ้ย ตรงเนี้ยมันหนาเกินไปอาจจะต้องอีกรอบหนึ่งได้ใช้เวลาอีกนานอีกนิดนึงเนี่ย
นี่ นี่เห็นไหมนี่
อุ้ยน้ำออกมาเขียวเลย
นี่เห็นไหม นี่เราไม่ได้ตัดต่อเลยนะเราไม่ได้ขัดเลยนะทุกคน
อุ้ยอ๋ออีกนิดนึงต้องอีกทีนึง
โอ้ยตรงนี้ขาวเลยไอ้ตรงกลางอ่ะเออขาวขึ้นเลย
เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม
ก็ดีขึ้นอ่ะ
ดีเลยแหละ300อ่ะ
มึงเชื่อไหมล่ะภายใน10 นาทีอะเพราะทำให้ฝืด
ทำไง
เฮ้ย
มึงเชื่อเปล่าวะ
ไหน
ทำไม
รับประกันได้มึงยังไม่มีมาฟิตฟิตเงียบ
เฮ้ย ทำยังไงพ่อ
เฮ้ย
เชื่อไหม
เชื่อไม่เชื่อ
ทำไง
กูไปยกทรายมากระสอบ
อ๋อไม่ได้ดิถ้าตาย
เอาทรายขัดเหรอ
จริงเหรอพ่อ
จริง
ใช่
เนี่ยการลื่นได้เลยทรายอะแล้วก็ตอนนี้มันก็ออก
นี่เป็นไงเป็นไง
ยิ้ม
ยิ้ม
เป็นไง
กลิ่นเหมือนอะไรปะกลิ่นเหมือนสระน้ำจริง
ไหน ไฮเตอร์
ตอนนี้กลิ่นเหมือนสระน้ำเลย
เขารู้แล้วตัวว่าที่เขาขายให้เราอ่ะมันคือพวกน้ำยาฟอกขาวแน่นอน
เราผสมสูตรเองไหม
นี่แหละ
กลิ่นเดียวกัน
แต่ว่าเขามีอีกวิธีหนึ่งนะ
คือ
พอถ่ายไปก่อนพอถือไปก่อนนะพอเป็นตากล้องละ
เอ้ยอย่างนี้พ่อเป็นตากล้องอ่ะ
เป็นไงหน้าฝนเนี้ยตะไคร่มันจะขึ้นเยอะลองเอาวิธีของตะยังไปลองกับเอาวิธีของพี่ยิ้มไปลองดูได้เลยว่าใครจะเหนือกว่ากัน
งงงหัวงงหัวหน่อยนะ ตะไคร่เยอะ ถ้าทำไม่เป็นก็ขับรถมารับตะยังไป
ใช่
เฮ้ยล้างบันไดด้วยเพราะเดี๋ยวบันไดเหลือง
ดูนี่แล้วเมียมันเอาวิธีไหนวะ
<laughs> มันจะไปเอาอะไรมันก็ไปเอาแปรงกัน <laughs>
ใช่เหรอพ่อ
มันไปเอาแปรงแน่ๆ
โอ้โห
เพราะมันบอกมันมีอีกวิธี
อะไรอะอะไรอะ
นี่ แม่บ้านอย่างเรา
น่า ใช่
ต้องมีเครื่องทุ่นแรงทำไมไม่ใช้กันนี่
นี่
ขายของ
นี่
อ๋อมึงขายของแล้วแหละเนี่ย
มีหัวเปลี่ยนด้วย ขายของเลย
ขายของแล้วเนี่ย
พ่อเดี๋ยวดูนะพ่อนะ
ไหนอะ
อ๋อ
นี่
น้ำดิน้ำดิน้ำดิ
ลาด
โอ้โ
เป็นยังไง
โหเฮ้ยเฮ้ย
หไอ้เยี่ยม
เฮ้ยดีกว่าว่ะ
ทันตา
ทันตาเลย
ทันตาเลย
พ่อ
ทำไมไม่ใช้กัน
ไหนมาข้อไหน
3,000 กว่าหนักกว่าอีก
เฮ้ยเดี๋ยวขอหน่อย
ฮะ
เครื่องนี้ 3,000 กว่า
พันกว่าบาท
อ๋อ1,000 กว่า
ลดราคาเหลือ1,000 กว่าบาทมีหัวให้8หัว
สรุปมึงขายของเนี่ย
แบตเตอรี่ใช้ได้ยาวนาน
ไอ้เหี้ยคลิปนี้ขายของอ่ะ
ไปกดได้ที่ตะกร้า TikTok แม่โบ
เวรละ
เห็นไหม
แม่โบนะดูจบพ่อ300
เห็นไหม
ครั้งเดียวนี้1,000 กว่าบาทใช้ได้หลายครั้งเลยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ยังไงพ่อ
เฮ้ยขัดหูขัดหูได้
เนี่ย
ขัดหูด
ได้ป่ะ
อ่ะแบตหมดแล้ว
อ้าวเยอะเยอะ
เนี่ยเมียตัว
ขัดหูดไม่ได้เจ็บขัดหูดเจ็บ
เป็นยังไงเชื่อเมียสินี่ดู
เย้ม
มึงขายของอ่ะ
ดูตั้งแต่ต้นคลิปมาสับสรุปแล้วคลิปขายของกันเนี่ย
คือมึงขายของอ่ะ คือที่กูล้มเนี่ยไม่มีผลเลย
มาดู ไม่มีผลเลย
คือมึงขายของอ่ะ
เฮ้ย ขาวเตียงดูเนี่ย
เอาเป็นไงพ่อ
เห็นไหมเห็นไหมขาวทันตาเยิ้ม
ทันตาเลยไม่ต้องรอด้วยพ่อเนี่ยชาร์จแบตเอาจบเลย
ใช่ จะโอเคดีทั้งสองอย่าง
เป็นไง
สรุปแล้วแต่ใครจะเลือกแบบไหน
ใช
ได้
่
ทุนมากทุนน้อยทุนแรงอะไรก็ว่ากันไป
ได้ ได้
แต่ถ้าอยากจะซื้อของพี่โบก็ไปที่ TikTok เขา
ได้
บ้าหรือเปล่าเนี่ย
ได้ค่าไหนนะ
เฮีย
ได้ค่าไหนนะ
เฮ้ยแต่มันก็ออกดีนี่หว่า
แต่ว่ารุ่นนี้ใช้ดีจริง
ลื่นมาลื่นมา
ไม่ลื่นเลยพ่อ
ไม่ลื่นแล้วเพราะว่ามันถึงปูน
ให้ดูดิ
เฮ้ยมันเราออกเลย
ออกเลยดีไหมพ่อ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
นี่ เฮ้ยตัว
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
อะไร
ผลิตภัณฑ์มึงอะ
ไม่สนใจแป้งกูเลยอ่ะ
ต้องกี่ถุงถึงจะหมดอ่ะ
ตายห่าแล้ว
ต้องเอากี่ถุงแบบเมื่อกี้
แล้วเขาจะขายได้ไง
ไม่ต้องขายแล้วไปซื้อเครื่องเขานี่เขาเข้าได้
นี่
เฮ้ยเนี่ยอันนี้
คอมมิชชั่น
เวน
แน่นอนกว่าดูเนี่ยเห็นไหม
แย่งตลาดกันครับผัวเมียแย่งตลาดกันแล้ว
เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมปูนฝืดเลย
ไงพ่อดูอ่ะให้ดูเลย
แจ๋วแจ๋วแจ๋วอันนี้สรุปว่าอันนี้ดีกว่า
นี่
ปวดหลัง
แน่แน่
ปรับได้สามารถปรับระดับได้พี่ชาติ
แน่ ปวดนี่ก็มันโง่แบบมึงเดินเลื่อนไอ้สัตว์
พี่ชาติปรับ
ทำไมไม่ปวด
ไม่ใช่ปรับหัวกดตรงนี้กดตรงนี้นี่ยืดได้แล้วก็กดนี้
ฮะ
อ๋อเป็นแนวตรงก็ได้แนวโค้งก็ได้
ได้หมด
โอ้โหเอ้ยโง่เนี่ย
เอา ตรงนี้ตรงนี้นั่นนี่นั่นนี่นั่นนี่เดี๋ยวมันจะเรื่องนี้
คุณขายของตัดหน้าเราอ่ะ เรากำลังจะได้ยอดจากไอ้แป้งขัดพื้นอ่ะคุณเอาเครื่องปั่นมาขายอ่ะ เราก็ไม่ได้ยอดในเดือนนี้ โถ่เดี๋ยวเราไปปรึกษาดีไอดอลก็ได้
ไปเลยก็ใครดีใครได้อ่ะใครนำเสนอได้ดีกว่าคนนั้นก็ได้ไป
โอ้ คุณขายแบบนี้คุณขายแบบขายตรงอ่ะ
ขายตรงเลยของดี
โอ้ตายแล้ว
อันนี้นอกจากจะขัดพื้นได้นะครับเช้าๆสำหรับคุณพ่อบ้านที่ขี้เกียจแปรงฟัน
นวดหน้า
อันนี้ช่วยคุณได้
เฮ้ย
พี่มันเคยขัดส้วมมาแล้วนะ
เขามี
จริงเหรอ
เขามีหวยแปลง
จริงเปลี่ยน
มึงยังจะขายอีกเหรอเราไม่ได้ค่าคอมมาเลยนะแบบเนี้ย
แปลงก็มีตั้งหลายอันไปไหนหมดเลย
ต้องบอกทุกคนว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะมาขายสินค้าหรืออะไรเลยนะทุกคน
ใช้แปรงนวดดีกว่า ซื้อแปรงนวดมาดีกว่า
เฮีย
เรื่องของเรื่องคือ
แปลง อันนึงก็ไม่ใช่ถูกนะ
มันมีตะไคร่
เห็นพ่อ
เห็นพ่อเขาขัดพื้นเพราะว่ามันลื่นจริงๆ
ได้
เฮ้ยของดีว่ะ
เราก็เลยมาหาวิธีที่จะมาขัดตะไคร่น้ำกันก็เลยหาอุปกรณ์ต่างๆที่เราเคยซื้อมาเนี่ยมาใช้
เจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกัน EP นี้ก็พ่ายแพ้ไป กับนวัตกรรมของบรรเจิด
ลิงก์ TikTok แม่โบเดี๋ยวทิ้งไว้ให้
โอ้ยเจอกันใหม่พีหน้าครับสวัสดีครับโอ้ยล้มหัวแทบแตกไม่ได้สักออเดอร์เลย
ใครสนใจนะคะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ TikTok แม่โบเข้าไปกดที่ตะกร้านะคะไปแล้วบ๊ายบาย